พี่พี่ขาไปส่งหนูแลนฟ้าหน่อยได้ไหมน่ะ
ได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวหนูไปเจอคุณลุงแป๊บนึงอ่ะ
เฮ้ยพาไปให้รู้จักบ้างดิ
ลุงอะ ลุงอะไรครับลุงแจ็คเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยลุงแจ็คเอ้ยชื่อเหมือน
อยากทำความรู้จักกับลุงแจ็คจัง
พี่พี่เลย ใช่ลุงแจ็ค
ได้ไปสิครับ
อยากทำความรู้จักกับญาติๆของหนูจัง
ได้
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เลย
ททำไมต
แลนแลนแลนไหนนะครับ
แลนเมื่อกี้ค่ะแลนฟ้าน่ะน้ำน้ำ
อยากรู้จักเลยเหรอเพื่อน
อ่าเพื่อน
ญาติน้อง
ญาติน้องญาติน้องเพื่อนญาติน้อง
ญาติสนิทอ๋อโอเคเพื่อน
ใช่ น้องมีญาติเยอะเพื่อน
อ๋อโอเคเพื่อนนี่ไงลุงแจ็ค
ลุงแจ๊ค
ลุงแจ็ค
สวัสดีครับลุงแจ็ค
แจ๊ค
โอ้สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับลุงแจ็
สวัสดีครับลุงแจ็คสวัสดีครับ
ครับ
คเออสวัสดีครับลุงแจ็คครับสวัสดี
สวัสดีครับลุงแจ็ค
ลุงแจ็คสบายดีไหมครับ
ครับพี่ลุงแจ็
สบายดี
ลุงแจ็ค
คครับพี่
ครับสบายดีครับสบายดีครับ
ขึ้นขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยไปด้วยกันเลยไหมครับ
ครับผม ไปไปด้วยกันไหมครับนั่งเอาผ่านครับผมแอร์เย็นๆครับลุงแจ็ค
เอาขึ้นขึ้นไปไปด้วยกันนะไปด้วยกันนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ออกมาเป็นไรโอเคครับ
ลุงแจ๊คเป็น introvert ค่ะแป๊บนึง
แบบนี้แหละเชอรี่
ตอนนี้เขาโกรธหนูอยู่น่ะ
ที่ก็ทำคอนเทนต์
โกรธอยู่เหรอ
อย่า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 ให้หลานสาวผมอัดเยอะนะครับโหลมันเปลืองตังค์ครับโหล
โกรธ โกรธ
ใช่ผมเนี่ยบอกแล้วดื้อ่มากเลยครับลุงแจ็ค
โกรธ ไม
ไม่ฟังครับลุงต้องทำไงครับถ้า
อย่าอย่าอย่าให้อัดเยอะ
ฟังผมผมบอกไปหลายรอบแล้วครับ
ถ้าไม่ฟังผมทำไงครับ
พี่เขาไม่ผิดเลย
ถ้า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 มีอีกเดี๋ยวผมไปดึงตัวกลับนะครับโหล
บอกแล้วว่าเขาดื้อไปเนี่ยผม
ห้ามไม่ฟังวะผมบอกก่อนว่าห้ามไม่ฟัง
ผม ผมบอกแล้วว่ามันไม่คุ้มอย่าเลยอย่าเลยเขาเขาไม่ฟังเลยอ่ะ
เปลืองครับเปลืองเปลือง
ทำไมพวกนี้ทำ
ลุงแจ๊คอย่าโกรธหนู
ลุงแจ็คครับถ้าผมทำโทษหลานลุงนี่ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
อ๋อทำโทษไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
อุ้ยแต่ลึกๆลุงก็
ไม่ตอนคือตอนเนี้ยอันนี้อะปกปิดความความลับอยู่อะครับลุงแจ็ค
ห่วงอยู่นะ
อ่าทำไมอะความลับว่าไงครับ
คือเนี่ย คือมีคนมาจีบน้องอันนี่แล้วอันนี่ไม่บอกยอมเปิดเผยว่าไอ้นั่นคือใครอ่ะ
อ๋อ น้องเขาไม่น่าเอาครับน้องเขาน่าคุยเล่นๆครับปล่อยเลย
อ๋องั้นก็ดีเลยครับผมก็
ร้าน ร้านคุยเล่นอยู่
ดีนะครับ
วิลลี่
แล้วปล่อย
ดีใจกับน้องด้วย
วนมาเรื่องนี้ได้ไงวะ
อืม
ดีแล้วที่น้องไม่เอาคนแบบนั้นอ่ะ
เอออย่าไปเอาคนแบบนั้นเลยมันไม่ดีหรอก
สาวหนูค่อนข้างที่จะสวยนะคะใช่
ปล่อยปล่อยไปเถอะ
เออจริงเพื่อน
ไอที่เข้ามาจีบฝาก
ไม่ดี
คิว ซี ให้น้องหนูเนี่ยนะคะขอคนที่ดีที่สุด
ใช่
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยหาครับบุ๊กวิลลี่เดี๋ยวเดี๋ยวช่วย
โอเคครับ
ขอรวยที่สุดหน้าตาดีที่สุดนิสัยดีที่สุด ทุกอย่างต้องที่สุดค่ะ
โหดีเลย ดีเลยครับอย่างนี้ดีเลยครับเนาะวิลลี่บุ๊ก
โอ้ย my god หนูว่าวันนี้ลุงแจ็คโกรธหนูจริงอ่ะ
ใช่น้ำเสียงเขาดูไม่โอเคเราไป
ตึงมากเลยนะน้ำ
เออ
ทำอะไร
เสียงลุงแจ็
พี่พี่
อ่ะ
คตึงมาก
พี่พี่พี่อย่าตกใจกันนะหนูว่าลุงโกรธหนูจริงอ่ะ เฮ้ยหนูไม่เคยเจอลุงโหมดโหมดโหมดนี้เหมือนกันอ่ะ
แล้วเราไปทำอะไรล่ะ
ใช่
ไม่คือว่าเรื่องมันมีอยู่ว่าตอนแรกที่สัญญากันไว้น่ะคือ มาที่นี่พวกเราจะฟาร์มมือกันน่ะ
อืม
แล้วเพราะว่า เฮ้ยลุงเขาโกรธหนูเนาะ แต่ว่า ไม่อีกถ้าไม่ได้โกรธอีกมุมนึงก็คือลุงเขากำลัง มาเฟียนะคะ
มาเฟียเหรอ
ไม่แต่ลุงลุงแต่แต่ว่าลึกๆแล้วลุงเขาอาจจะอาจจะทำเป็นโกรธแต่ว่าเขาอาจจะน้อยใจก็ได้นะ
ใช่
ใช่
ถ้าเขาโกรธเมื่อกี้พี่บอกว่าพี่จะทำโทษเราลุงยังไม่ให้ทำโทษเลย แสดงว่าลุงเรารักเรานะ
จริงเหรอ แต่ว่าแต่ว่าพี่พี่อยากคิดมากนะหนูว่าคุณลุงเขาแบบ เขาน่าจะแบบตึงด้วย
ใช่ไม่คิดมากหรอก
ตึงด้วยอะไรสักอย่างเนาะ ปกติเขาขี้เล่นมากเลยนะ
อย่างนี้ต้องไปขอโทษลุงปะ
เออ นี่ไง
พี่หญิงคะหนูขอโทษหนูกดผิดนะคะ ขอโทษค่ะพี่หญิง
ลุงลุงมาโอ้ลุงลุงมา เอาลุงมาลุงมา
มาเหรอ
ใช่เหรอเพื่อน
นี่ไงน่ะ
งั้นก็ฝากฝากดูแลน้องด้วยนะเพื่อน
พี่เมีย
เอาเอาเอาลุงเอาลุง
ไม่มันยิ้มตั้งแต่
โอ้ลุงเบิดไปป้าเอาลุง
มันยิ้มตั้งแต่อยู่กับกูแล้วเพื่อนชาโดว์อะ
เอาลุงโอ้
พูดตรงๆคือกูยังกลัว
รวยนะ
ลุงรวยตึงโอ้ลุงลุงลุงโหดจัดเลยวะ
เลยเวลาอยู่กับมันสองต่อสองบางทีกูรู้สึกแบบ
ลุงลุงอย่าจำได้นะลุงโหดไป
เก็ตป่ะเพื่อน
เออแล้วโหดจริงนะโอ้
อะไรเพื่อน
มึงว่าลุงก็พูดจริงเหรอบอกว่าเราคุยเอ๊ะกับไอ้นั่นเล่นไหนวิลลี่
เออ
ก็น่าจะจริงอะ
เออกูว่าจริงเนี่ยเพราะว่าเขาอยู่มากันมานานไง
ถ้าถ้าน้องถ้าน้องชอบเขาจริงๆน้องก็น่าจะตามต่อละ
เออก็จริงก็จริง
ใช่ใช่
เมื่อกี้เหมือนเราโดนดุด้วยนะเพื่อนแบบว่าทำไมไม่ให้น้องเติมแต่เรา
เออ แล้วผิดอะไรเราไม่ผิดเรากูจะไป
แต่เราพยายาม เราพยายามห้ามแล้วนะเพื่อน
เออเนี่ย เออ แต่ลุงเขาตึงจัดนะโอ้ตึงเลยเหรอโอ้
เออยังไงเนี่ย
ตึงเลยเหรอโอ้
อะไรนะบุ๊ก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 กู
เอาเลยไหม ตี
ได้ยินน้ำเสียงมึงแล้วกูรู้สึกแบบกูมีพลังอ่ะบุ๊กพูดต่อดิ
เหรอเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย
กูว่าละกูว่าละกูว่าละวิลลี่ต้องหลุดกูว่าแล้ว
เฮ้ยเอาเอาเลยเหรอ
คือรถอะไรนะเฟอร์มันก็ดีนะ
แต่บ้าพอเติมแล้วมันน่าเบื่อมันมันไม่มีอะไรทำเลยมันมีของเร็ว
ไม่มันมีอะไรทำเดี๋ยวไปฟาร์มเอาเงินไงเรามีรถแต่เราไม่มีเงิน
เราลุงก็มีรถ
อ่ะแล้วลุงมีเงินหรือเปล่า
มี
ไหน ไหน
หนูจะเอาอะไร
ได้ทุกอย่างเลยเหรอ
เฮ้ย บอกว่าอย่าอัดอย่าอัดรอใจเย็นๆโอ้
เอ้า
อัดไหมวะ
อะไรวะ
โอ้หนู
ลุงแจ้งอ่ะ
โอ้ ลุงก็สายย้ายเมืองมาเล่นด้วยหนูทำแบบนี้งอมเลยอ่ะพี่หนุ่ม
หนูไม่ อุ้ยไม่เดี๋ยวก่อนลุงเราสัญญากันไว้ว่าเราจะไม่เติมแล้วลุงเติม
แค่ปัญหาเราอะโอ้แย่ว่ะ
เออเอาไงดีวะ
เออหนีหนีไหมโอ้
เอ้า ลุงแจ๊คงงแงนะเนี่ย แต่ว่าก่อนอื่นล่ะอันนี้แนะนำก่อนอันนี้พี่วิลลี
ส่วัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้พี่พี่โปโลค่ะ
สวัสดีครับลุงแจ็ค
สวัสดีครับลุงแจ็ค
แล้วก็
ครับ
แล้วก็อันนี้พี่บุ๊คค่ะ
สวัสดีครับลุงแจ้งสวัสดีครับพี่
เฮ้ยอย่าอย่าให้หลานผมอัดอีกนะพี่พี่ชายพอนะ
โอ้ผมผมโอ้ผมไม่เคยพูดเลย
ลุงลุงครับคืออย่างนี้ครับเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับลุง
เรื่องมันเป็นอย่างนี้ว่า
คือเมื่อวานอ่ะ
เมื่อวาน
ผมอ่ะบอกว่าไม่ต้องเติมหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคงเอาของของพวกผมไปก่อนรอแบบ เว็บคุ้มๆมา น้องก็ถามอยู่นั่นแหละครับว่าควรเปิดกี่ลูกดีอะไรอย่างเงี้ยคือผมเมื่อวานนะผมดุไปแล้วครับดื้อ
อ่าฮะ
เอาแล้วไหนบอกไม่ได้เติมกาชา
มากเลยครับ
อ้าว
คือห้ามแล้วครับคือพวกผมห้ามแล้ว
เอาสรุปคือสรุปคือรอรอไม่พอกาชาด้วย
ใช่ครับ
คือพวกผมห้ามแล้วครับคุณลุง
ฮะ ไม่หนูไม่ได้เติมกาชาหนูก็ยังรอลุงแจ๊คไงลุงแจ๊คบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้รอลุงแจ๊คหนูก็รอ แต่ว่ารถอ่ะวันนี้มันมันมีเหตุสุดวิสัย
เออ รู้สึกรู้สุขนิสัยยังไงไหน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 อธิบายเหตุการณ์มาดิ
คือ หนูจะไปตีกับพี่ๆเขาแล้วพี่ๆเขาบอกว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
รถสีที่นั่งอยู่มันต้องแทงกันไปเนาะแต่ว่าพี่เขาไม่ได้บอกให้หนูซื้ออะไรเลยแต่ว่าหนูแค่รู้สึกว่า
อ่าฮะ
ถ้าแบบ
อินงะงะ
มีรถอันนี้จะได้
เรือผีขอขึ้นเรือ
ฟอร์ไมตีน่ะ
อ่าแล้วทำไมนีออนมันไม่มีใช้กันเหรอ
เอ้ยโห ย
นีออนมันไม่ซื้อนีออนอะทำไมต้องไอ้นี่เอาผ่าน
ผมผมก็บอกน้องนะครับ
โดนลุงดุเนี่ยคนดูครับช่วยหน่อย
รถสี่พวกผมก็มีแอร์เย็นเหมือนกันแต่
ลุงเขาดุเนี่ย
อืม
น้อง น้องให้เหตุผลว่า ไม่ไม่อยากแทงกันไป
โอ้
ใช
ตายละ
่
ก็คือลุงแจ็คกับน้องอันนี้คุยกันใช่ไหมครับว่ามาที่นี่จะไม่เติมกันถูกต้องไหมครับ
ใช่มันจะไม่โหนก
ใช่ไหมผมก็ว่างั้นแหละแต่เมื่อกี้เฟอร์ลุงหมุนไปกี่รอบครับ
ใช่ เปื่อย
ผมหมุนไปเจ็ดรอบยังไม่ได้เลยอะ
นี่ไม่ต้องเฟอร์ พี่บิลลี่ไม่ต้องเฟอร์หรอกค่ะ
ลุงก็เติม
คือ ถ้าลุงจะถ้าลุงจะว่าหนูอ่ะลุงบอกเข้าไปว่าลุงเติมไปเท่าไหร่
มันไม่เกี่ยวที่นู่นกับที่นี่มันไม่เหมือนกัน
อืมนั่นแหละแล้วหนูยังไม่ได้ครึ่งของที่ลุงเติมไปเลยเนาะ
มันไม่เกี่ยวเรามาเริ่มที่ใหม่เราก็มันจะได้สนุกไง
โอเคก็ไม่เรามีแค่รถไงแต่เราไม่มีเงินหนูยัง
โอเคถ้าถ้าถ้าสมมติมีโผล่มาอีกคือลุงไปเลยนะ
โอเคหนู ก็
ไปเลยนะถ้ามีโผล่มาอีกอ่ะ
ไม่จริงๆแล้วหนูหนูไปเก็บกุญแจรถคนอื่นเขามาได้ที่เลเบล
ตอนแรกจะสัญญาแต่ไม่กล้าพูด
อ่ะยังอีก
เหมือนจะสัญญานะเมื่อกี้
ฮะ
ยังอีก
โอเคก็ได้สัญญา
โอเค
โอเค
<laughs>
ไปไปไปเล่นกับพี่
สรุปสัญญา
แต่หนู
ไปไป
เฉย
ยังไม่มีไม้หนูยังไม่มีปืนเลยนะ
เออเดี๋ยวขึ้นให้มันแป๊บเดียวนั่นแหละมันค่อยๆฟาร์มจะได้ไม่เปื่อย
โอเค
ขึ้นปืนมาตอนนี้อีกสามเดือนหนุนกว่าใช้ได้อ่ะ
โดนลุงดุไว้
ใช่ไหมล่ะ
ไม่รู้
ไม้ก็ไม้ที่นี่ก็สิบกว่า
ขออนุญาตจิ้น
เอ็ม สิบแปดเอ็ม แป๊บเดียวก็หากันได้แล้ว
โอ้ลุงแจ๊ค
โอ้โหใช้คำว่าแป๊บเดียวป้า
แป๊บเดียวหู หนูร้องเพลงคอแห้งหนูเพิ่งได้มา
จิ้นจิ้นจิ้นอะไรครับจิ้นอะไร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 
เนี่ยหนูพาพี่ๆเขาไปฟาร์มที่โตโปกน่ะ
พี่พี่เขาก็เพิ่งเสียไปเนาะ
ก็ได้
ลุงแจ๊คเนาะ
เออเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ได้
อ้าว อันนี้คุณลุงแจ๊คเป็น เป็นคุณลุงนะคะ คุณลุงอยู่แก๊งซอย
ครับ
อ๋อโอเคครับ
ซ่าค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ ซอยซ่า
ครับ
ฝาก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 แก๊งแบ็คแจ็คด้วยนะครับ
แล้วแล้วที่นี่เล่นแก๊งอะไรล่ะครับที่นี่
เอาฝาก
อ๋อซอยซ่าใช่ไหมครับเล่นที่
ใช่ครับที่นี่เล่นซอยซ่าครับ
อยู่ซอยซ่าครับ
แล้วแล้วตอนแรกเห็นน้องบอกว่าจะเอาลุงมาด้วยใช่ใช่ลุงแจ็คไหมครับ
อ๋อใช่ครับใช่แต่แก๊งมา
ใช่ครับ
อ๋อ
ลงก็เลยไม่ได้ไป
โอเคครับ โอ้ถ้าลุงแจ็คมานี่น่าจะมันเลยครับ
น่าจะ มันอยู่ครับ
จะเพราะว่าถ้าลุงแจ็คมาก็ได้ได้จะได้มีคนดูแลน้องด้วยแบบ น้องจะได้แบบพวกผม
ส่งส่งแก๊งวันเท่าไหร่ครับ
เงินเงินแก๊งเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
วันวันละสองหมื่นครับวันละสองหมื่น
อ๋อวันละสองหมื่นเองเหรอ
ใช่ครับไม่ได้ไม่ได้ส่งเยอะครับ
อ๋อ สบายงั้นอันนี้สบายแล้ว
ปล่อยเลยล่ะลุงแจ๊คหนูไม่มีรายรับเลยเป็นหนี้พี่
สอนน้องด้วยน้องอยากเล่นรีเดือดเดือด
ได้ครับได้
สีดำด้วยน่าจะเดือดอยู่แหละผมว่า
พี่พี่หนูยังเป็นหนี้พี่วิลลี่อยู่สองล้านเลยลุงแจ๊ค
อ่าแล้วเป็นหนี้เขาได้ไงอ่ะ
ก็ก็เอามาขึ้นหนี้ก่อนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใช้ก็ได้เพราะของของมันต้องมีไม่เป็นไร
เบที่นี่มันเม็ดเท่าไหร่อ่ะ
แก๊ง
แม่ละแสนแล้วเนาะ
พี่ก็พี่ชายเป่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ไม่เป็นไรก็ได้ครับลุงเดี๋ยวเพราะยังไงน้องก็อยู่ในแก๊งไม่ไม่เป็นไรก็ได้ครับ
อ๋อ โอเคครับ ปะปะปะเดี๋ยวโดนรถชน
โอ้เออว่ะแล้วเราคุยกันกลาง
โอเค
ฝากดูแลน้องหนูด้วยนะคะไม่งั้น
ได้ครับ
เข้าใจไหม
นะครับ
ได้ครับ
พี่พี่ค่ะเดี๋ยวหนูไปง้อลุงก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอ้กันนะคะ
ได
นะครับจะ
เดี๋ยวหนูไปง้อลุงก่อนนะ
อันนี้โอ
นะครับ
ได้ครับ
เคครับผม
ได้ครับ
อันนี้
เมื่อโปรเพื่อนทำไมเมื่อกี้ดูแบบว่านายแบบ นี่ นี่ลุงลุงเขาเหรอเพื่อนดูแบบว่า
อะไรเพื่อน อะไรเพื่อน
ทำไมดูแบบว่าคุยกับลุงเยอะจังวะเพื่อน
อ๋อคุณลุงนะเพื่อนคุณลุง
อะไรนะเพื่อน
ให้ไปส่งไหมครับพี่ชายให้ไปส่งไหมครับ โอ้ยตัวเดียวตัวเดียวให้ไปส่งไหมครับ
ได้ครับ
โอเคครับไปไหนครับไปไหน
ไปนั่งนี่แหละครับ
ไปนั่งเหรอครับอ๋อ
ไปด้วยกันน่ะเหรอครับ
ไปถึงนั่งตรงนี้แหละครับ
อืมเอาเอาเอาส่งแลนก็ได้ครับส่งแลนก็ได้
ตรงแลนด์โอเคแลนด์แลนด์อยู่ไหนครับ
แลนแลนไหนดีครับ
แลนแดงครับแลนแดง
โอเคครับ
อ่า
นี่แก๊งโก๊สเหรอครับ
ใช่ครับ
แก๊งหัวเมืองนี่วิลลี่เนี่ยเขาบอก
ของเมืองของเมืองเพื่อนของเมือง
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
เสียงมันดูมึนๆนะ
มึนยังไง
อยู่ไหนพาคนไปหาเพื่อนอยู่ไหน
เสียงแม่งดูมึนจัดเลยว่ะ
อะไรอะเปียก
ไปหาอยู่ไหน
ยังไหนเดี๋ยวเดี๋ยวไปหามีรถอยู่
นี่ก็แลนแลนแลนส้มแลนส้มหลัดกลางหลัดกลาง
ไอ้วิลลี่มีข้าวไหมกูจะตายแล้วเพื่อนโอ๊ยโอ๊ยเลือดรถโอ๊ยโอ๊ยเลือดรถเพื่อน
หลัดกลางโอเคเพื่อน
วิลวิลเลือดรถเพื่อน
มีเพื่อนไม่มี
บอกอะไรนะเพื่อน
ไม่เหรอ
เพื่อน
เลือดรถโอ้ เรือตายแล้วเพื่อนโอ้ไปหากูตอมอโอ้ตอมอกันได้ไหมโอ้ จะตายห่าแล้ว
ตรงกันได้เพื่อนตรงตรงดีเพชรที่ยืนเก่าเพื่อน
มันมีอย่างอื่นให้กินวะนอกจากข้าวอ่ะโอ้จะตายแล้ว
ไอติมไงเพื่อนไอติม
ดีเพชรยืนเก่าเพื่อน
ไหนกินที่ไหนอ่ะ
ดีมเฮดที่เก่าเหรอ
ใช่ใช่ยืนเก่า
กูมีแฮมเบอร์เกอร์
ก็อยู่ตลาดกลางนี่
หลัดกลาง
กินที่ไหน
ใช่ไหม
ใช่ใช่เพื่อน
ได้บ้างวะ
โอเค
ก็ต้องไปกินผับ
อุ้ยกูตาย
อ่ะไอ้บุ๊กตายเพื่อนมันไม่มีข้าวเพื่อน
ฮะเป็นไรอ่ะ อ้าว
เราไม่มีข้าวกันเลย
สวยแล้วเอาไงดีวะเพื่อน เปียกไอเปียกมันโทรมาให้กูไปมันจะพาใครไม่รู้มาเจอกูอะเพื่อนคนเก่าอะไรไม่รู้
ใครวะ
ไม่รู้ว่ะเดาไม่ออก
ชุบลองลองชุบไอ้บุ๊กขึ้นมาหน่อยไม่ไม่งั้นศพมันหล่นนะเพราะว่านั่งรถเดียวกันภาพมันชอบไม่ตรง
ไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่น
เห็น
อย่า
เอาไง
รถปกติใช่ไหม
ชุบอย่าชุบเดี๋ยวกูตายเหมือนเดิมแต่เดี๋ยวข้าไม่
งั้นเดี๋ยวไปกดเคสตรงกระดาษกลางไหม
โอเคหมอมันจะฉีดยาให้ไหม
ฉีดฉีด
จีจีจี
โอเค เออโอเค